คลังเล็งขยายเวลาเติมเงินบัตรคนจน ห้าร้อย บาท คนละครึ่งเฟส สอง กระทรวงการคลัง เล็งแจกสิทธิ์ผู้สนใจเข้าโครงการคนละครึ่ง คาดเฟส สอง เปิดลงทะเบียน รวม สิบสี่ถึงสิบห้า ล้านคน คงวงเงิน สามพัน บาท และเตรียมหารือขยายเวลาแจกเงินผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละ ห้าร้อย บาท เป็นของขวัญปีใหม่ วันนี้ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ภายหลัง ปลัดกระทรวงการคลังกล่าวว่า กระทรวงการคลังยังคงเดินหน้าใช้มาตรการทางการคลังกระตุ้นเศรษฐกิจ ภายใต้กรอบวินัยการเงินการคลัง หลัง จี ดี พี ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว เพื่อรักษาระดับการจ้างงานและฟื้นฟูเศรษฐกิจให้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยกระทรวงการคลังได้มอบให้ธนาคารกรุงไทยเร่งสำรวจข้อมูลผู้สนใจเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง จากปัจจุบันเต็มจำนวนสิทธิ์ สิบ ล้านคน เบื้องต้นอาจขยายจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการระยะที่สองไม่น้อยกว่า สิบสี่ถึงสิบห้า ล้านคน เพื่อให้ครอบคลุมผู้สนใจทุกคน หลังจากประเมิน ขณะนี้มีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้มีรายได้เกินเดือนละ สามหมื่น บาท ซึ่งหันมาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ จากเดิมที่คาดว่าจะใช้สิทธิ์ช็อปดีมีคืน โดยไม่ตัดสิทธิ์อยู่ในระบบปัจจุบัน สิบ ล้านคน พร้อมขยายเวลาโครงการและวงเงินต่อรายไม่น้อยกว่า สามพัน บาท เท่ากับเฟสแรก คลังยังคงหลักการไม่ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง แต่อาจตัดสินใจขยายเวลาการเติมเงินใช้จ่ายในบัตรคนละ ห้าร้อย บาท เพื่อไม่ให้ใช้สิทธิ์ซ้ำซ้อนหลายมาตรการ ทั้งนี้ขอเวลารวบรวมข้อมูลที่ชัดเจนก่อน หารือสภาพัฒน์ในฐานะคณะกรรมการ การกลั่นกรองโครงการ ใช้เงินกู้ ตามพรกสี่แสนล้านบาท และนำเสนอ สปส.พิจารณา ในช่วงต้นเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม ตลอดจนมาตรการจากสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ และนำเสนอเข้าครม.ต่อไป เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ ให้คนไทยทุกคน คนละครึ่งเฟสสองเริ่มมกราคมหกสี่ ย้ำใครได้สิทธิ์เฟสหนึ่ง รีบใช้ใน สามสิบเอ็ด ธันวา ถ้ามีข่าวสารเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ